You, happy, birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday to, you. Happy, birthday to you. Happy, birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. สบายดสีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมูทุกผู้ทุกคนที่เขามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะอ่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พวกเขาจะได้มาสาองวันเกิดไอ้บุญรอดนี่ทางเอไอเพื่อนก็เกลม,มาเช็กทางเอไอเพื่อนเอามาเนะาะแล้วพีวีนอ,องพี่เป็นสิ่งเทพไม้บุญรอดนะครับพอเบอร์เคลย์ดูเครื่องออกิกนก่นในแมนทีวีเพป็นเป็นผู้อุปถัมภ์ทาง,ทงมดเลย,เลยความทางการเดินทางท่องตะกี้แก้วเนี่ยเพื่อมาเฮ็ดวันเกิดให้บุญรอด คนเลยเขาควันรถช่องคันหลอดเลยลดส่องคันเลยขอบุญขอบคุณทางพีวีเนาะตัวนี้ก็จะเป็นทางสาวนกสนับสนุนมีเต็มแค่เต็มก้อนหนึ่งร้อนจิ้นหอกว่านอนบุญมีนะเนาะบุได้มากกินนำกันเนาะนี่ออกช่องอันเลยปาดมันเกิดไอ้บุญมีนี่มีอันเดียวได้อะ เดี๋ยวรับชมบรรยากาศไปพมกันทุกคนเอ้ยพี่กานี่ให้บ่สร้างเป้าก็พี่กายนี่ครับสร้างมาปีเนาะพี่กานี่แม่เิ่นเป็นคนเป้าแฮนไนเฮ็ดไปเฮ็ดอยู่เนย่ามันก็เนาะ่นไปเฮน่เฮาเด้อเฮย่าเอาเปาละกอเนาะอันาอันคร่งต ชิมอนะอะไรร่ออะราบอาลุดอาให้กโม่ฮ้โอย่ไให้ก้อนให้เทละกอนเรอเลก้อนเอแม่งเฮ้ยกนนา ยเพวเดวนียอ้นกางนมพัดยิ่งนพัดกินนไรกได้อาวะอันเดนเด้มือบางมือนนมสเดียวก็แ่้นเลยอันเดกันเดหมดเดีมาบ้าเนี่ยนกับน้นกกัเออเด้ออยากให้เห็นดูคุณรถเป้าได้อ Atau mau me Happy hai, hai, Happy Happy birthday to birthday, you. Birthday, happy, birthday, happy birthday Happy birthday, happy birthday to you.

เอาเนสองเอาหแม่เปาแฮนก็ได้นะเอาเลยเอ้เป่าเปกะนี่นี <s 1> <S 1่นี่นี่ยาของเมนูกันเออเอออปาเค้กปเนี่ยนูปลาดูเมนูปมากินบวกุยีวัไฟด่ยงบมอดไฟบดไ้มดห่มไฟมากินกันเด้อมาเด้อกินข้ากันเ้ นี่ยอันนี้รดกินแซบบ่อันเป็กินป๊ดะดนี่อายุทุกอย่างเอาเออช่นใสเออเียวน้ำเออน้ำเออพอพอมนำเอาไว้เอาไว้อันนี้ตักกินกเนยเอ้าตอนี้นึกปัาดอ่ะมีดนี่ยเอ้ามีปัาดอ๋อมีดปาเคยดงออกอันนี้ เนี่ยตัดเค้กอันนี้ตัดเค้กเราตัดเค้กก็เด้อเราตัดเค้กนี่เนี่ยตัดเค้กอันนี้จานมาใส่เค้กบุลอนกินแดงจานมาจานมากระเบ้นับจานแดองมาพี่แมยนุ่งเครื่องเบางามแต่งโตวันเกิดบุตรหลานเออไม่เข้ามีที่ไหมมาปั้นแล้วประหยัใส่ยังใส่จานไม่เอาเดก๋ยวจะเอา บวงหัขนก๋วยบวงสันเค็มกินเลยกินเลยเอาบวงเขาเราตัาไหมเราไม่ตันี่บวงทุกอย่างบวงนี่อนกเอ้านี่เอ้าตัดทีเลยอามานั่งพี่นั่งพี่แป่ะซับซิพี่ไอ้ไอ้เขาไม่ทำน้นเองตัดเห็นบุญรถดจะได้นี่หนูติ๊กฟอนุกทำข้ามีนั่งพี่มีนังกินหนืเอาไฮะแต่ละคนกินปรนนะหให้กินกับเปกินเอามือไหกินเขา

รสจัดอันจัดนึ่งจ้กินไตมุกอันนี้กินไหนบไตหมอดูนี่นนุมอันุ่มอนุ่มยิ้มแน่บอบบุอนยิ้มชื่อว่าบันนกอือันนี้ฮะบุลอดเดอกินวาว อืมนากินเข้าปะเนี่ยต้องเอานองยีนเอาิไน่งหนนี่แหละนั่งนั่งอืมัน้กลังนังนั่นอืมเรอามามส้มลืมลเอามาน้ำกันเด้อน้ำแก้วลูกจีนอ๋อบ้วงน่ะบ้งจได้เอานี่น้ำแก้วจำลูกจีนแต่ะไหล่ก็มันมันมันกินทาน บราไล่เจ้าอาจารย์จานนึงเป็นเขาทัพเพชรเลยอันนี้พวกกินแลักคือสกินเตยนี้แหละกินแต่อันนี้เกาะสีนี้แหละว่าสีนหนนจะกินอยู่กินแม่ลรกอแม่อโนบ่วงน้อยนะอันนี้มันเผ็ดพงเตยแสดงผัดไทยสาดก็เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ลังคอยกินว่างกอนไหมแน่ไม่เท่านี้นี่อันนี้ขอกินน้ำเลยเด้อเนยนก เผาน่เออวันไจ้าอนแบงๆอันนี้ครับ่เาเผ็ดไม่น่งเด้อเด้อเจอันขันคันเผาแบง่ะเขานั้นเบิดแล้วเขาตักมันเกียนนันมันเปนเงินกินบดนะจินจินจินเอ็กโอแปบบไอ้บลอนด์กดน้ำมือไม่นิ่งกันเด้อ ยยบีอดเฮ็ดย่นนี่นะเจาจาะตัดัเขาเลยเจาะเขาเาแพเลยแมงย่งอยู่นี่คอยนี่นอันนี้บออออาจนั้นน่ยเอาน้เพอแล้วเเรากินเนี่ยเขาม่แต่บอกมาทุกคนกินเขาน้ำกานมาในการกินปัดเท้ดรนเอาเดยับเอยเอ้ยบนั่งอันเียรนุ่งเนั่ยนล่นนั่งนี่ก็ได้เอ้ย อ่ากินน้ากันเลยกินเแลช่บอร่อยอร่อยมาอด้เข้ากันเด้อสร้งาด้มาสมพลเเอกินเออในสร้างกินข้าว่คนเอ้ยกินข้าวเมรอดปุาน้ำทุนกินข้าวเค็มเป๊ะมา โอ้ตบขอบุญขบคุณปาวบีไนจันหมดเรอดหมดอ่ยเป็นปีที่ซ่องแล้วมดอดนะกินไพ่รัจันคินแม่ายเอาขาดเด้อขาแค่นนะเอแม่าบของเขาสั้คุเออคุณคุณเราบอเออคุณะลืมอ่ลืมคือไิม่นองยังมา อยู่เบองม, pues มูม yeah. ูจะตุกอยู่คนเดียวเนี่ยพ่อนยพ่อบยู่แบบพูดไปฮิ่งบมาเนอะนึงบอเอินไม่มานังเด้อไปเข้าไอ้ดเอาไปแล้วเลยไปไ้จเอินได้เถอะพอแล้วเีนไดเขาเขียดมือสืเทาก่นน้อุรอดมาเห้หลูกคุนข้าลูกแบงคกินอันนี้ไปให้จู่สร้างเลยเนาะมานัเดี๋ เด่นี้กินเขาไปเเ็มียนโอนเด็เมียนโอเอินเรเห็อะเขียนนะเด็กเป็สเดียวรอเองอไรก็กลับมาตูอูนั่นแหละเอ้ายิ่คุณเิตัวเองจะรู้เกทะไรลงเขาแล้วเขินแล้วเขินแล้วเอปเออบปไปหอเดี๋ยวม่ง mọi người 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 mọi ก่อนหนยางค่ะเขาแนะนำเนาะอันที่คืออันไอเฮาเฮียกว่าเจ้าอันเวลาเจ้าหายมาอันคือจังบ่คุ้นเห็นเนาะคือตอนเจ้าหายตอนนั้นบ่คุ้นเห็นเราไปบัดดูอันดูดูหน้าฟังว่าสัตตีหรือว่าเจ้ามีชนคนบ่ดีเบิดทุกคนเลยโดยโดยแอาว้ว่าเขาเป็นห่วงกันไว้ยานอันหายหผู้นั้นหู้นนี้หายหั่นลูกหั่นลั่นอะเขาบ่มาหายเข้าบอกศรสระเขาเจ้าบ่ คนเข้าไปเขาบุเลยคมีแต่เขาอันนัวเฮาเวาทางดีเขาจะไปนำเฮาเลยมด้าเันเปนขาวอื้อทง้าอัยเบืองแล้วปะ้วกิแเื้รอะแม่ขากเกินข้าวก้อนเกป็กินหงว่าน่ะกินข้าวก้อนอย่างพิกินหอลอยู่เดบอ เห็ดเผาเนมาแล้วงามของกา้าเนาะงามของก้าวปเียเนาะอ้ยขุนมาแล้วขุนมาแล้วมาคุณอ๋อนอนเมื่อกินอ่ะับน่น,บ <c oughs> นะครับนนแนาะพอจ้าน,นิะน,นะ หนูไปท่าปะเนี้ยเนี่ยบบเห็นบุญหลอดแตงมันเห็นบุญหลอดบาไก่ไก่สิขอกินเอาอักแล้วบ้านเขาเหรออันคือบ้านหลวงไก่มันอันเชี่ยมันนั่นอยู่นะมันแล้วแต่เนี่ยกินตลอดเนี่ยคือ่บสาวเด็กไก่น่ะ เอาไปให้กินนะพร้อมก็เป็นอันจบไอ้บุนลัอดกินเชุบชุบชุบโดยวันนี้วันเกิดบุลลอดก็ไอ้คุณมนนีไอ้คุณวันเกิดเมื่อไรคุณอ่ะโอ้โโอ้โห่หโ้อ้โหโอ้อ้โห้โดไอ้โหโอห้้ cỡ mùa này đi này kết hôi mùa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  mùa hôi mùa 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 anh mùa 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 sao bị บีไฟไหมอันผู้ตองนเนอะเนอะคนอันคนแต่ก้อนเขาพูดว่าอันชื่อได้นานแล้วชื่อว่าอันปีอันเห็นให้อยู่นี้ปีเห็นให้อยู่นี้แบบเจ้บุกเจ้าบ้นำกวนเขาไม่ใช่หรอเนอะก็ได้ กินจานอะไรไปกินเค้กเค้กรอแซ่บข้ามานเรือกินได้ได้สัดเด็ดได้นี่ยเอ๊ลูกเล่นนำบุญมีบุญรอดจกอ่ะจน้ำอ๋มพราะฉะนั้นกินเค้กอันเราก็จะได้กินตอนอัน วันเกิดไอ้นำตอนเขาไปปีหิอิตนั้นเพื่อนึงแล้วเนาะมาเพื่อนี้ก็เป็นเพื่อนฮิซองเนาะเพราะว่าตอนอันตอนวันเกิดอันบุญรอดกับบุญมีกับอันพากันจัดอยู่บานไ่เฮาคุนเด็กปีไก่อนี่กันเลยปีนี้มาจัดอยู่นี้ฮพอเท้าจันเราได้กินเค้กอีกตึมคบฮอบซ่องปีเนาะเอาปีที่ซามหรอเนาะฮามปีแค่ได้กินเนี่ยอืมเป็นจะได้แซบบ่แซบบ่แซบบ่ แซ่บปักเดียวว่าเออได้กินอันแซ่บอันนั่กับปักกับเบาได้เนาะอ่ะ่าาอือืมเขาสัมคีทุกคนเอ้ยนะเค้กกันยังปักหลายๆกินหลยๆหลุดเด้อกินมันตุยๆเยิ่โอู้ บบกนินใหอ้อิ่มอิ่มเด้ออันนั้นก็กินลดกินให้อิม่มอิ่มอันนี้ก็กินอิมอ่มอิ่มไอคูนเด้กินแล้วอันนี้นะซีม,มึงดูซีมั้เบิ้งคำนึงเลยว่าเน่อกินข้าวอิ่มก่อนจะกินเานาะกิน,กน,น,กนข้าวอิ่มแล้วก็กินอันวนนันใส่เนาะแล้วซีมึงดูเงยจไัไป 1นึงสองกคักค่ะค่ะค่ะค่่แซบเลยโยกปุกไอ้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 คุณคยกินจากเพื่อนเงฮึจะแซบบอกนี่บึ้งบึ้งบึ้งบ่วงนะเอออนกอีตักะบนแซบแซบมัน าซิมเบึงกินเมึงหอมเจ็บบ่เจ็บบอแซบเนาะอยู่อยู่ป้ามีบ่บ่มีแม่มาเอาแม่ก็ได้กินเนี้ยคันคันติ๊กบอมาติ๊กอันเออลงคันอีคุณบอออกมานี่บอได้กินบอกินอืมเสารติ๊กอใครได้ได้สารติ๊กมาเนาะ กินเลยเอ้าเคยกับกินรืเดึกเคยได้เคยกินบป่เคยกินยอะกันปเแต่ได้หัวได้มวนนำกันทุกคนเอ้ยฮาหลังจากเขากินเขาก็เฮาสั้นๆกันจักเล็กจากน้อยเนาะเอาละป้องละป้องฮามีห้ามีแห้งกะพอแล้วเนาะอ้าวเจ้าเสนเนาะทุกคนเนาะ Oh. ก็สนุกกข็ขอบคุณขอบคุณทางพีวีเนาะที G ่ได้ช่วยในงานวันเกิดของลูกบุญรอดเนาะเพื่อนกอ็ซื้อรถห้เป็นของขวัญลูกบุญรอดซองคันเนาะก็ซื้อเค้กเป็นอาหารการกินขอบคุณขอบคุณทางพีวีเนาะ เอาจงาังไซเลยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สซนนุกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้กอนเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสาหรับคลิปนี้แซนนุกขอเกล้าคำว่าสบายดี